สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็พามาดูรถเกี่ยวอีกแล้วนะครับ เป็นรถศักดิ์พัฒนานะครับ ไม่รู้มาจากไหนอีกนะ นี่ครับเห็นมาเกี่ยวอยู่แถวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านเลยนะครับ ข้าวกขสิบห้าครับ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะ ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ โอ้คอโล่งเลยนะครับ ฝาคอนะครับเขาเปิดไว้นะครับ สตาร์บิ๊ก พีสองห้าศูนย์ คอเปิดไว้โล่งๆเลยนะครับ อ่ะเนี่ยตรง ช่องโซ่นะครับ เขาเปิดไว้เลยนะครับ มีแก๊สด้วยนะครับ มีถังแก๊สไว้ด้วย น่าจะใช้แก๊สด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นสองเพลานะครับ ตัวชักใบมีดกับตัวปั่นออกเกอร์นะครับ เนี่ยแยกเป็นสองเพลา ช่วงล่างก็น่าจะใช้โรลเลอร์ลูกใหญ่นะครับ น่าจะเป็น ดี สาม นะครับ โรลเลอร์เบิ่มเลยนะครับ
น่าจะคือ
โอ้ดูข้าวครับ ข้าวก็แบ่งช่องออกนะเนี่ยท่อ นะแบ่งเป็นสองช่องครับ ไม่รู้จะแบ่งทำไมนะ น่าจะกระจายข้าวได้ดีหรือเปล่านะครับ โอ้เกี่ยวคล่องดีครับไปเรื่อยๆเลยเจอข้าวลมนะครับ เสียงก็ขาดขาดนะครับ เสียงเครื่องนะครับเดินแบบขาดขาดนะครับสะดุดสะดุดนะ น่าจะเป็นที่แก๊สหรือเปล่านะครับ น่าจะใช้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ แต่ว่าเสียงไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับ จะมีสะดุดสะดุดบ้างนะครับ
อันนี้รุ่งเลยบอล ป่านี่ซะไม่ไม่วะ ว่ามูบอก
เอาเป็นอะไร
โอ้จับเริ่มเนี่ยจับเมียนไตรซีเลย พวกเคยได้ทุยรู้ ตรอยมืออ่ะทุย
อ่ะดับแล้วครับ เอา
ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นอะไร
ดูอะไรวะ ดูมันมีดูมัน
โอ้สายพานพลิก
ฮะ ฮะ ก็นี่ไป
ได้เลย บึดเลย
โอ้สายพานบิดครับตัดทิ้งเลยโอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
เป็นอะไรตาคิเร ฮะ
แต่พามาลงขาลูกพี่
โอ้ขับรถเขาพังหมดเลย เอ้รถตาคนนี้นะตาคิเรคนนี้เนี่ยเจอทุกปีเลย
อันนี้ทำได้เอ้ยเปลี่ยนก่อน
มูจะเป็นกอมได้เงยดิ
ผู้เราแต่งไม่รู้เองเลย
อ๋อสายพานพัดลม สายพานพัดลม
มั่วบืดอัดจารบีว่าบ่าย
เป่าฝุ่นนะครับ
นี่กันกันนี่มาช่วยเอ้ย
อันนั้นไอ้เด็กจับตรงบ้านอะไร
โอ้ตัดทิ้งเลยครับ ใส่ยังไงอะเวลาใส่
เมื่อได้จับบ้านไปเล่นวิชาโอ้ยจับบ้านตรง
หมุนทับกันเลยเหรอ
ตาจับตรงมันบ้านไอ้จับบ้านนะ
โอ้ดูครับ ระบบ safety ครับ สุดยอดเลยนะ รถสัก อู้สายพานแตกหมดแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ครับ สายพานร้าวหมดแล้ว
เอ้ยอย่ารถ อย่าประเก็ตฟ้าฟ้านุฟ้า
โอ้โห
โอ้ยสบายเลยอะไร
ใช้จนคุ้มเลยนะครับ ขอดูตูดหน่อย เครื่องอะไรเนี่ยใส่แก๊สยังไง เดี๋ยวดูแก๊สเขาเขาต่อยังไงครับ มองไม่ออกครับไม่รู้ใส่ตรงไหนนะสายแก๊ส อ่ะ นี่ครับดูหน้าตาโฉมหน้าครับ โอ้สปอตไลท์ น่าจะใส่ไหมทั้งคันนะเนี่ยครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ รอบคันเลยมีแต่ แอล อี ดี นะครับทั้งคันเลยคันนี้ โอ้แตรด่วนเบิ่มเลย
เออเจียงลึกเจียงตุ้มเจียงอะไรก็ไอ้ตัวนาเลย โอ้เป๋า เดินอย่างวัน
เขาบอกว่าใช้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ รวมกันเลย
กระโดดนี่
ทั้งน้ำ
ทิวทิว
โอ้แต่จ้าไอ้รถรถรถปุ๊กจักปุ๊กเลยนะ
น้ำใสน้ำ
โอ้ดูปากทำไมเงยขึ้น
ใช้หมด
ใช้หมดเลย
นี่ครับ ปากเขาเงยขึ้นมากเลยนะครับ
เราไปเปกว่ะ
ใช้กระบอกยกเดียวเลยนะครับยกคอ แต่ว่ากระบอกเบิ่มเลยนะเนี่ย
นี่ไทยชื่อวงกระดอเดี๋ยว
คันนี้ก็ยังเป็นไดสตาร์ทนะครับเอาไว้คลายคอนะครับ ใช้เป็นไดสตาร์ทนะครับเวลาติดคอนะตัวนี้นะครับ
คันนี้สี่คัน
เนี่ยเวลาที่มัน
เตียนมวยเลยนะก็
ติดปากติดคอนะครับก็จะสตาร์ทคลายนะครับ
มีเจริญขั้น
เด็กที่เครื่องบินเปลี่ยนไปไหน
ช่วงล่างเขาใหญ่มากนะครับ โรลเลอร์ ดี สาม
ตะกร้าอะไร
ก็ยังเป็น ท่อทรงนะครับ ขึ้นบนอยู่นะครับ
ในชุดนักเรียนมาโรซี
สตาร์บิ๊ก ที สองห้าศูนย์นะครับ น่าจะหลายปีแล้วนะคันนี้ ดูจากสภาพแล้ว กี่ปีแล้ว
ปีครับพี่
สิบห้าปี
ครับผม
โอ้โห สิบห้าปีครับ
เดียวกันกับผมเองครับ
สิบห้าปี น่าจะเกินคุ้มแล้วนะ นะแต่สภาพก็ยังเต็มอยู่นะครับ
ได้ได้ไงไหนเนี่ยได้จ้า
โอเคครับตอนนี้เขาก็ไปหาสายพานอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ